ครั้งแรกกับสมาชิก blackpink เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะ กับพี่เมเนเจอร์ที่คอยดูแลพวกเธอมาโดยตลอดค่ะ แต่เหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะก็มีการบินกลับมาเนาะแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตของสาวๆ blackpink อีกครั้งค่ะ ก็ได้ที่นั่งนะตำแหน่งดีซะด้วยนะคะ เรียกว่าชัดมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ถ่ายรูปร่วมกันกับ blackpink นะคะทั้ง สี่ คนพร้อมกัน แล้วเจ้าตัวค่ะก็มีการมาโพสต์ลงใน ไอ จี นะคะ เปิดเป็นสาธารณะอีกด้วย ก็เลยนะได้เห็นโมเมนต์โก๊ะๆค่ะ ความเขินกันบ้างนิดนึงเนาะ ขนาดว่าดูแลกันมาโดยตลอดค่ะ ก็เพิ่งจะได้เห็นแบบชัดๆนะคะ เต็มๆตาแบบนี้นั่นเอง ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาแค่แบบว่าด้านหลังนะคะ ส่วนคอนเสิร์ตค่ะ เมื่อวานนี้ก็คือชื่นมื่นกันมากๆ คุณพี่แฮอินค่ะ ไปดูคอนเสิร์ตนะคะของพี่จีซูด้วยนะคะ ก็นั่งใกล้มากๆอย่างที่เห็น เอ๊ะ ตอนที่พี่ซูอยู่บนเวทีเนี่ยมองใครอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ขำค่ะตอนที่เจนนี่มีแอบเอามือนะช่วยพี่ซูปิดพุงนิดนึงด้วยนะคะ ลดความเซ็กซี่ของพี่ซูใช่ไหมล่ะ ตลกมากๆเลยนะคะ น่ารักดีค่ะ แอบห่วงพี่ซูบนเวทีอีกด้วย ส่วนนะคะหลังคอนเสิร์ตจบแล้วเนี่ยก็มีการถ่ายรูปด้วยกันนะคะ ด้านหลังเวทีค่ะ รูปเนี่ยออกมาเยอะมากเลยนะคะ ครอบครัว Snowdrop ค่ะ ตามมาดูนะคะคอนเสิร์ต blackpink กันครบทุกคนค่ะ แล้วก็ครอบครัวของน้องลิซ่าค่ะ ก็เพิ่งเอารูปนะคะมาลงค่ะ ที่ถ่ายคู่กันกับคุณพี่แฮอินด้วยเหมือนกัน โดยให้แคปชั่นค่ะ ประมาณว่ากรี๊ดไปเลยสิคะอันนะ ก็ได้ใกล้ชิดขนาดนี้นะคะ ดูแล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะ ส่วนปิดท้ายนะคะ ก็มีบางคนค่ะ เกือบพาคุณแม่น้องลิซ่านะกลับบ้านซะแล้วนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีค่ะ ที่เจนนี่ค่ะจูงคุณแม่ของน้องลิซ่านะ เหมือนกับจะพากลับบ้านไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เต้าลิของเราค่ะ ก็มีการโบกมือ bye bye ซะด้วยนะคะ โถยืมคุณแม่กลางอากาศกันเลยทีเดียวนะ เด็กๆค่ะน่ารักกันมากๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้ดูมีความสุขกันทุกคนค่ะ แต่ไม่รู้ว่ากลับไปแล้วเนี่ยพี่จีซูค่ะจะโดนน้องลิซ่านะแซวบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ใดๆก็คือค่ะเชื่อว่าพี่ซูต้องมีความสุขมากๆแน่ๆ เพราะว่าเห็นเธอค่ะเอารูปนะคะมาโพสต์ค่ะลงใน ไอ จี เนี่ยเยอะเลยนะคะ พร้อมกับแคปชั่นยาวๆค่ะ บอกว่าเป็นความทรงจำที่แสนสุขจากคอนเสิร์ต ฉันมีความสุขมากๆที่ได้รับพลังอย่างล้นเหลือ ก่อนที่จะไป World Tour คอนเสิร์ตครั้งนี้ ก็มีหลายคนต้องทำงานอย่างหนักมากจริงๆ รักทีมงานที่พยายามกันอย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกๆความรักที่ส่งกันมาให้นะคะ เราจะไปแล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน เรียกว่าเตรียมตัว World Tour ยาวๆกันไปเลยทีเดียวค่ะ และจุดเริ่มต้นก็ได้กำเนิดขึ้นแล้วนะคะ คอนเสิร์ตที่เกาหลีเพิ่งจะจบไปนะคะ ต่อไปก็ไปที่ดัลลัสสหรัฐอเมริกานั่นเองอ่ะแอดก็เอาบรรยากาศนะคะ เก็บตกมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า